สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตนะคะ เป็น อี พี ที่สองร้อยแปดสิบเจ็ดหรือสองแปดเจ็ดนะคะ หนึ่งเซตจะมีสามกระถางนะคะ วันนี้เราจะดูที่หน้าไม้เนาะ ราคาสามร้อยบาทรวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ วันนี้ก็ยังมีของแถมเช่นเดิมนะคะ จะเป็นโปรสามแถมหนึ่งแถมสองเนาะ นี่นะคะ แถมหนึ่งตัวนี้ก็คือจะยังเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ กระถางสองนิ้วนะคะหนึ่งต้นบ้างสองต้นบ้างในกระถางนะคะ ค้ากันไปในเซตนะคะ อันนี้คือแถมที่หนึ่งนะคะ ส่วนแถมสองวันนี้ก็จะเป็นออสโมโคสกับ ยาฆ่าเชื้อรานะคะ แล้วก็ป้ายชื่อเนาะ ออสโมโคสบวกฆ่าเชื้อรา แล้วก็ป้ายชื่อ เดี๋ยวตอนส่งปูจะติดวิธีการใช้ให้ที่ซองนะคะ ก็จะเป็นสามแถมหนึ่งแถมสอง แถมสามเลยนะคะ วันนี้เนี่ย นี่นะคะสามร้อยบาทนะคะ วันนี้ในหนึ่งเซตก็จะเป็นไม้กระถางห้า ห้าจุดห้า หรือหกให้หนึ่งกระถางนะคะ อีกสองกระถางเป็นไม้กระถางสี่นิ้วนะคะ ตัวแถมก็จะเป็นกระถางสองนิ้ว วันนี้ก็ ภายในเซตก็จะมีบางเซตก็จะเป็นปีกมาร บางเซตก็จะเป็น กินรีไร่รำนะคะ แล้วก็จะเป็นนี่นะคะ เราจะดูตามหน้าไม้นะคะ ราคาเซตวันนี้อาจจะสูงนิดนึง แต่ว่าคุ้มแน่นอนนะคะ กับราคานี้เนาะ ปูลงคลิปวันที่แปดกรกฎาคมนะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวัน วันพรุ่งนี้นะคะ วันพรุ่งนี้ที่เก้านะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือเข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ วันนี้ปูมีมาแบ่งทั้งหมดน่าจะประมาณเก้าเซตนะคะ ที่คัดมาให้ได้เก้าเซตนะคะ วันนี้ พิจารณาตามหน้าไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเซตที่หนึ่งกันเนาะ เซตที่หนึ่งกระถางที่หนึ่งตัวนี้จะเป็นราศีสิงห์นะคะเนี่ย ราศีสิงห์เป็นไม้ด่างนะคะ เป็นบอนกาบเนาะ นี่นะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้ว ดูความด่างเขา ด่างสวยมากนะคะ นี่ ใบล่างๆที่ด่างเยอะนี้อาจจะช้ำน้ำตอนส่งเนาะ นี่นะคะ แจ้งไว้ก่อน แต่ข้างบนสวยมากดูหลอดใหม่ หลอดใหม่ก็ด่างนะคะราศีสิงห์นะคะ ตับราศีใครสะสมอยู่แล้วยังขาดนะคะ จัดได้จัดเนาะ ราคานี้นะคะ คุ้มนะคะ ถ้าซื้อแยกกระถางเลือกเองคือราคาเกินนี้แน่นอน เพราะว่าถ้าเป็นกระถางเลือกเองจะมีค่าส่งนะคะ ค่าส่งอยู่ที่ห้าสิบบาท แต่ถ้าปูจัดเซตให้คือราคารวมส่งแล้วนะคะ สามร้อยเนาะ กระถางที่สองจะเป็นมนบางแสนนะคะ เป็นไม้ผ่าแผงมาจาก มนบางแสนนี่น่าไม่แน่ใจว่าผ่าแผงมาจากเพชรจอมทองไหมนะคะนี่ นี่นะคะ ดูต้นแม่ได้เลยสวยนะคะ นี่เป็นไม้ป้ายนะคะ มนบางแสนไม้แรเมื่อปีที่แล้ว กระถางที่สามตัวนี้จะเป็นทวาทศมาศนะคะ ดูต้นแม่ได้เลยเป็นไม้กัดสีนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ไม้ตัวนี้แล้วก็ใบจะดกนี่นะคะ ทวาทศมาศ กระถางที่สี่ตัวนี้จะ ใบเขาจะคล้ายพวกไม้ตระกูลไก่นะคะ มันจะห่อขึ้นข้าง ขึ้นข้างบนเนาะนี่นะคะ นี่เอาไปดูฟอร์มตอนโตนะคะเผื่อ จะได้ตั้งชื่อตระกูลไก่กับเขาเนาะนี่นะคะ กระถางที่สี่เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่งคุ้มมากนะคะ ราคานี้ เซตต่อไปเซตที่สองนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นดารานพรัตน์นะคะ นี่ ใบสวยทุกใบเลย อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ สามารถ up size ขึ้นกระถางใหญ่ได้หมดนะคะ ไม้ไปถึงก็ประมาณสักสี่ห้าวันเนาะพักไว้ถ้าอยาก up ขึ้นกระถางใหญ่ก็ up ได้เลยนะคะ กระถางที่หนึ่งดารานพรัตน์ กระถางที่สองปีกมารนะคะ ไม้ใบหอกของที่สวนเองนะคะ มีชื่อจดทะเบียนเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ ปีกมารนะคะ กระถางที่สามกิติมาเจจิราตัวนี้เป็นไม้ผ่าแผงมาจากเศรษฐีสุพรรณนะคะ อดีตราคาก็เคยสูงเหมือนกันนะคะ กิติมาเจจิรา กระถางที่สี่มีสองต้นในกระถางนะคะ หน้าเข้มๆแบบนี้เลย เซตที่สองนะคะ เซตที่สอง เซตต่อไปเซตที่สามตัวนี้เป็นปีกมารอยู่ในกระถางห้านิ้วมาให้เลย ฟอร์มพุ่งแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้ทรงไม่ค่อยสูงนะคะ นี่นะคะ สีเข้มๆสะโพกคือจะใหญ่กว่านี้ได้อีกนะคะ นี่เอาไปเปลี่ยนดินอัพกระถางได้เลย ปีกมารนะคะ กระถางห้านิ้ว กระถางที่สองตัวนี้จะเป็นเอกวาดอร์นะคะ เป็นไม้ม่วงนี่ดูหลอดใหม่ นี่นะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะ เอกวาดอร์ก็ up size ได้เลย กระถางที่สามตัวนี้จะเป็นทวาทศมาศนะคะเนี่ย ใบใหม่ๆเริ่มโตขึ้นก็จะเริ่มกัดสีนะคะ แต่นี้ยังไม่กัดแต่ต้องรอรอโตอีกสักพักหนึ่งนะคะนี่ เขาไม่ใช่หน้าเขียวนะคะนี่ ทวาทศมาศ กระถางที่สี่มีสองต้นนะคะสองสีเนาะเขียวนี่อาจจะกัดสีมาในอนาคตก็ได้นะคะ ข้างล่างนี่ก็ เหมือนเหมือนกับเทเลปาตีเลยนะคะนี่ เซตที่สามนะคะเซตที่สาม เซตต่อไปเซตที่สี่กระถางที่หนึ่งตัวนี้เป็นมนกิติยานี่นะคะเป็นไม้สีเข้มกระดูกเข้มนะคะอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า ฟอร์มแบบพุ่งมากนะคะเอาไปอัพขึ้นกระถางใหญ่ได้เลยนี่ไซส์โตมากนะคะมนกิติยานะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองคุ้มทรัพย์นะคะนี่ ด่างสวยๆป้ายสวยๆเลยคุ้มทรัพย์นะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นปีกมารนะคะปีกมารนี่เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มโตไปแบบนั้นนะคะนี่ ไซส์ก็ประมาณนี้นี่นะคะ กระถางที่สองที่สาม กระถางที่สี่ มีสองต้นนะคะ เซตที่สี่นะคะเซตที่สี่ เซตต่อไปเซตที่ห้านะคะตัวนี้จะเป็นปีกหงส์ นี่ เริ่มแล้วนะคะเริ่มกัดหน้า กัดสีมีสองต้นในกระถางอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะ ได้ไปสองต้นเลยนี่ไซส์โต โตมากนะคะนี่ ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ กระถางที่สองตัวนี้กินรีไร่รำนะคะนี่ ถ้าขายเป็นกระถางคลิป อี พี ที่แล้วปุ๊กก็ขายอยู่ที่หนึ่งร้อยแล้วนะคะกระถางนี้ นี่นะคะ ลองคิดราคาตามกระถางแล้วก็บวกค่าส่งนะคะเกินนี้แน่นอน นี่นะคะเป็นไม้สะ ไม้ใบหอกสะโพกก็จะใหญ่กว่านี้อยู่นะคะเป็นสีชมพูเนาะกินรีไร่รำกระถางที่สามขุนรัตนาวุฒิตัวนี้ใครเคยได้ยินชื่อเคยปลูกแล้วยุบนะคะ จะรู้ว่าสวยนะคะบางท่านเจอ เจอความร้อนช่วงเมษาไปนะคะไม้ยุบเยอะเนาะอย่างบางท่านคือ งบน้อยเนาะก็ เลือกไม้กระถางสี่ไปซึ่งเป็นชิ้นผ่านะคะไปเจอร้อนแล้วคืออาจจะตายได้นะคะ หลายท่านเลยที่กลับมาซื้อใหม่เพราะว่าเจอร้อนไปนะคะ กระถางที่สี่นะคะมีหนึ่งต้นหน้าเข้มๆเหมือนกัน เซตที่ห้านะคะเซตที่ห้าเซตต่อไปเซตที่หกนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นดารานพรัตน์นะคะ นี่ ป้ายทุกใบ กระถางห้านิ้วนะคะดารานพรัตน์ กระถางที่สองปีกมารนะคะปีกมารนี่ กระถางที่สามตกโตเป็นฟอร์ม หนึ่งสองประมาณสี่นะคะน่าจะใช่แหละสี่ นี่เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ แยกปลูกได้หรือเป็นกอได้เลยนะคะ กระถางที่สี่ สองต้นนะคะสองต้น เซตที่หกนะคะเซตที่หก เซตต่อไปเซตที่เจ็ดนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นหนุมานเผาลงกาจะเป็นต้นของอาจารย์เสริมนะคะเนี่ยทรงใบเขาก็จะเป็นแบบนี้ทรงใบจะแตกต่างกับตัว original เลยนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้ว นี่นะคะ หนุมานเผาลงกาอาจารย์เสริมคือใบจะโตกว่านี้นะคะ กระถางที่สองปีกมารตัวนี้คุ้มๆเลยได้ไปสองต้น สองต้นในกระถางเลยนะคะสำหรับปีกมารนะคะนี่ กระถางที่สามทวาทศมาศไม้กระสีนะคะ ทวาทศมาศ กระถางที่สี่ สองต้นสองสีเลยนี่นะคะชัดๆเลย เซตที่ เจ็ดนะคะเซตที่เจ็ด เซตต่อไปเซตที่แปด เป็นปีกมารนะคะนี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วปีกมารนะคะกระถางที่หนึ่งสวยแน่นอน กระถางที่สองเป็นคุ้มซับนะคะคุ้มซับ นี่ ป้ายมาแบบนี้เลยนี่อันนี้ก็ฮาร์ปนะคะนี่ กระถางที่สามจะเป็นพรเจ้าสัวนะคะ ด่างแบบนี้ด่างสวยๆเลย อันนี้ใบใหม่นะคะ พรเจ้าสัว กระถางที่สี่นี่หน้าเข้มๆ เซตที่แปดนะคะ เซตที่แปด เซตต่อไปเซตที่เก้านะคะ เซตสุดท้าย มีเก้าเซต ตัวนี้จะเป็นคุ้มทรัพย์อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า มีสองต้นนะคะ นี่สองต้นคุ้มๆเลยเอาไปแยกปลูกได้ตัวนี้ เพราะว่าถ้าปลูกคู่มันจะเบียดกันนะคะ นี่กระถางที่หนึ่งนะคะ คุ้มทรัพย์ กระถางที่สองจะเป็นกิติมาเจจิรานะคะ ไม้ผ่าแผงจากเศรษฐีสุพรรณโตมาก็จะสวยโตเต็มที่ก็จะมีสีชมพูเพิ่มมาด้วยนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามกินรีร่ายรำนะคะ นี่ โตมาสวยนะคะ กระถางที่สี่ สองต้นสองสี นี่สองทรง นี่นะคะ เซตที่เก้านะคะ เซตที่เก้าสำหรับวันนี้นะคะ ปูก็มีชุดเซตนะคะ มาแบ่งปันนะคะ ทั้งหมดเก้าเซตนะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เพจ และช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ